กูจะหาย
ส่งไม่ค่อยดีเลยว่ะเบบ ศูนย์จุดสองศูนย์สองครับ ศูนย์จุดสองศูนย์สองครับ
ศูนย์ห่างศูนย์
ครึ่งหนึ่งพอดีเป๊ะ
มึงเวอร์แล้วเบบมึงมึงเวอร์
เฮ้ย
ไอเบฟ ไอเบฟ
พอดีเป๊ะต่อดีกว่า
เอางี้ลุงเอผมไม่เล่นลุงเอเล่นเลย
ถ้าลุงเอทำได้จะเล่นกับเบฟใหม่
ผมไม่จำเป็นต้องเล่นนะ
ไอ้เหี้ยล็อกผลเปล่าวะไอ้เหี้ยมันติดกาวมาเปล่าวะไอ้เหี้ยเวอร์เวอร์ไอ้เบฟ
พูดสัตว์
ผมตึงอยู่แล้ว มีอ๋อมีกามีกาแบบปาดไว้ก่อน เฮ้ย ลุงเชิญเชิญกบไปเลย
รู้ว่าอัญเชิญกบ
อุ้ยไม่คิดเลยอ่ะ
ไม่ต้องคิด
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยมีแวว
ไม่ไม่มีแววแล้วกูเห็นแล้วซ้ายใหญ่กว่า
ศูนย์จุดสองศูนย์สอง
เฮ้ย เฮ้ย
เหี้ยแล้ว
ศูนย์จุดสอง ไอ้เหี้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยโหดจัด
เฮ้ยลุง
เป็นไปได้
เนี่ยเกมแบบนี้นะทีหลัง
เหี้ยเก่งทั้งนั้น
นี่เรียก